สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียสมุทรสงครามนะคะศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ว ตรงเนี้ยมันจะเข้ายากหน่อย แต่ว่าไปตั้งต้นเรา แปะไว้ตรงต้นคลิป ว่าไปตั้งต้นที่วัดบางประจันมันจะง่ายหน่อย พอตั้งต้นวัดบางประจันเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวขวาตรงโค้งนะคะ แล้วก็หาซอยจัดสรร4แล้วก็เลี้ยวเข้ามาศาลเจ้าจะอยู่สุดซอย เดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านใน
ศาลไต่เสี่ยฮุกโจ้วเจ้าพ่อเห้งเจียสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ขึ้นมาบริเวณด้านบนตัวศาลให้มองทางด้านขวามือตรงประตูทางเข้าค่ะ เราก็จะเจอกับธูปนะคะ เราก็นำธูปนะคะ มาจุดลงไปไหว้ด้านล่างหน้าศาลนะคะ 12 ดอกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเดินขึ้นมาจุดอีกรอบนึง เพื่อที่จะมาสักการะทางด้านบนศาลค่ะ
เราขึ้นมาจุดธูปด้านบนนะคะ เพื่อมาไหว้ข้างล่างก่อน ข้างล่างจะมีไหว้อยู่ประมาณ 1 2 3 4 จุดนะ ก็ จุดละ3ดอกนะคะ เราก็จุดลงมา 12 ดอกลงมาไหว้ข้างล่างก่อน ไหว้จุดนี้1จุด ไหว้อากงเฮงเจียตรงนี้1จุดนะคะ แล้วก็จะมี ตรงนี้1จุด แล้วก็มี พระพุทธรูปอีก1จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างล่างกัน
รูปหล่อเทพเห้งเจียที่อยู่ทางด้านหน้าศาลนะคะ หล่อจากทองเหลืองทั้งหมดค่ะ และมีความสูงถึง 3.39 เมตรด้วยกันค่ะ
พนักงานต้อนรับ
เมื่อเราสักการะทางด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ เมื่อขึ้นมาด้านบนเราก็จุดธูป 12 ดอกเท่ากับทางด้านล่างค่ะ โดยทางแท่นบูชาที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เราปักธูปในกระถาง 3 ดอกค่ะ ส่วนแท่นบูชาที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ให้เราปักธูปในกระถางทั้งหมด 9 ดอกค่ะ
ที่ศาลน่าจะมีร่างทรงนะคะ เพราะว่ามีโต๊ะทรงอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราพาไปดู จะให้ดูความโชคโชนของโต๊ะทรง
สำหรับใครนะคะที่อยากทราบว่าศาลเจ้านะคะมีทรงวันไหนก็ให้ลองโทรไปเช็คกับเบอร์ของศาลเจ้าโดยตรงได้เลยนะคะ
พนักงานต้อนรับ หลับตั้งแต่ขามายังขากลับเลย
ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่อง YouTube คมคาม Channel และเพจ Facebook คมคาม Channel ด้วยนะคะ เร็วๆนี้เราจะมีของมาแจกกันนะคะ จากศาลเจ้าต่างๆ และวัดที่เราได้ไปมานะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ